ลามะที่มา กราบมาปฏิบัติ เขาก็จะมาตั้งแต่เช้า มากราบมาไหว้มาปฏิบัติ มี เวลาที่ สร้างได้ทำ ก็ถือว่าเป็น ที่มีความ มุ่งมั่น ตั้งใจที่จะกระทำ ปฏิบัติบูชาทุกๆวัน ทุกวัน มีการ ได้มาไหว้ อัฏฐางคประดิษฐ์ อัฏฐางคประดิษฐ์ วันหนึ่งก็ใช้เวลากราบ หลายหมื่นครั้ง บางทีก็อย่างต่ำก็เป็นหมื่นๆแต่ละวันก็ มีเรียกว่ามีศรัทธา มุ่งมั่น ที่จะ สร้างมีศรัทธามุ่งมั่นที่จะทำคุณงามความดีใครทำใครได้ ใครกินใครอิ่ม ก็ มีความ ตั้งมั่น สั่งสมของใครของมันใครทำมากได้มาก ก็เป็นส่วน ให้เราได้เข้าใจพลังแห่งศรัทธาของชาวทิเบตที่ อยู่ที่ศูนย์ธรรมศาลา มา กราบมาไหว้มาปฏิบัติธรรมะ เขาก็จะอยู่ประมาณ 3-4 เดือนตั้งแต่ ธันวามกรากุมภามีนา จะ ปฏิบัติ เขาจะตั้งไว้ปีละ 600,000 600,000 ครั้ง จะมีการนับ การให้การเรียกว่ามี เครื่องนับอยู่ที่มือเขา ก็จะนับ ก็คือกราบครั้งหนึ่งก็จะ กดครั้งหนึ่ง จะได้รู้เป้าหมาย ก็จะตั้งเป้าหมายไว้ ปีละ 600,000 ครั้งเป็นเป้าหมายที่เขาได้ ตั้งใจทำก็ถือว่าเป็น ส่วนสำคัญที่ให้เราได้มารู้ มาเห็นในพลังศรัทธาของ ชาวทิเบตของพระลามะของประชาชน ที่ เป็นชาวพุทธ ก็บางคนก็สวดมนต์สาธยายมนต์บางคนก็ ไหว้ไม่ว่าจะเป็นคน หนุ่มคนแก่ ก็ต่างก็จะ ทำให้มากที่สุดก็เป็นส่วนสำคัญที่ ให้เราได้รู้ได้เข้าใจพลังแห่งศรัทธาพลังแห่ง การสร้างบุญบารมีการ ทำ ก็ เพื่อให้พระพุทธศาสนามั่นคงเพื่อให้ตัวเองนั้นมั่นคงในพระรัตนตรัย มั่นคงใน ความเป็นมนุษย์ความเป็นพุทธบริษัท มั่นคงในพระรัตนตรัยที่มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ตั้งมั่น สร้างคุณงามความดีและก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ เราได้ ทำแล้วก็ได้ ความ มุ่งมั่นตั้งใจก็เป็นส่วนสำคัญอันนี้ก็ถือว่า เราได้มาเห็นพลังศรัทธาของพระรามะ อานีแล้วก็ประชาชนที่ รีบเร่งสร้างบุญสร้างกุศลให้ได้มาก ให้ เป็นที่พึ่ง หลังชีวิต หลังความตายหรือว่าหลังที่ปัจจุบันก็มีความสุขหลัง เสียชีวิตก็มีความสุขก็เป็นส่วนสำคัญ